จะไปเยียะ จะไปเยียะ แปลว่า อย่าทำ อย่าหาทำ สวัสดีครับ วันนี้โจ๊ะโล๊ะจะมาสอนอู้ภาษากำเมืองแบบง่ายๆ ครับ สำหรับคนตี้อยากจะเฮียนฮู้ภาษากำเมือง เป๋นภาษากำเมืองตี้ใจ๊บ่อยในชีวิตประจ๋ำวันครับ ไปกั๋นเลยครับ เปิงใจ๋ขนาด เปิงใจ๋ขนาด แปลว่า ชอบมากๆ แต๊อี้ แต๊อี้ แปลว่า จริงเหรอ ขอสุมาเต๊อะ ขอสุมาเต๊อะ แปลว่า ขอโทษนะ โขด โขด แปลว่า โกรธ ขอบคุณจ๊าดนัก ขอบคุณจ๊าดนัก แปลว่า ขอบคุณมากๆ ขะใจ๋ ขะใจ๋ แปลว่า รีบๆ หน่อย ก้าย ก้าย แปลว่า เบื่อ ห้ามจ่ม ห้ามจ่ม แปลว่า ห้ามบ่น จะไปย่อย จะไปย่อย แปลว่า อย่าพูดมาก ใจ้สน ใจ้สน แปลว่า ไม่แคร์ ไม่สนใจ ถ้ากำ ถ้ากำ แปลว่า รอแป๊บ จะไปเยียะ จะไปเยียะ แปลว่า อย่าทำ อย่าหาทำ น่าฮัก น่าฮัก แปลว่า น่ารัก ง่อม ง่อม แปลว่า เหงา กึ๊ดเติงหา กึ๊ดเติงหา แปลว่า คิดถึง ยั้งก่อน ยั้งก่อน แปลว่า พักก่อน ใค่ได้ ใค่ได้ แปลว่า อยากได้ สัปปะลี้ สัปปะลี้ แปลว่า ตลบตะแลง โกหก ตอแหล เมื่อวานพูดอย่าง วันนี้พูดอีกอย่าง นอกจากนี้ก็ยังมีแหมหลายกำขนาดเลยครับ ใผตี้สนใจ๋ก็สามารถไปดาวน์โหลดมาใจ๊กั๋นได้ เป๋นสติกเกอร์ไลน์น่าฮักน่าฮัก จื้อว่าเด็กชายโจ๊ะโล๊ะ คำโต ซับไทย ใผเล่นไลน์ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ มีขายแล้วในไลน์สโตร์ หรือว่าใผตี้สะดวกซื้อแบบโอนเงิน ก็สามารถติดต่อแอดไลน์นี้ไปได้ครับ ไอดีไลน์ @i555 ไอดีมีเครื่องหมายแอทนำหน้าตวยนะครับ ไปแล้วก็บอกว่ามาซื้อสติกเกอร์ไลน์เด็กชายโจ๊ะโล๊ะคำโต มาจากเพจอ้ายติ๊ก เปิ้นมีราคาพิเศษหื้อ 20 บาทเต้าอั้นเน่อ